ให้แข็งแรงสมบูรณ์ในทุกๆด้าน
นี่ครับ คุณแม่จะหมกเห็ดให้กิน
มันสามารถเริ่มต้นได้ ด้วยตัวเรา
นี่วัตถุดิบครับเห็ดปวกน้อย
ดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะจากนั้นก็ที่มีแรงที่จะดูแล
มาเยี่ยมผู้เฒ่าครับ
ทุกครอบครัวนะคะ
กลับมาเล่นบ้าน
วันนี้เรามาส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคุณ
เพิ่นก็เลยสิหมกเห็ดปวกให้กิน
ในระยะยาว วันนี้เราออกไทดีของเรานั่นเอง
หุงเครื่องแล้วครับ
เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคน
รอกินฝีมือแม่ครับมื้อนี้
มาเริ่มต้นวางแผนพัฒนาสุขภาพของเราให้สมบูรณ์
ยุทงยุทาครับ
ผ่านผลิตภัณฑ์ตัวช่วยดีๆของเราทั้งสามตัวนี่แหละนะคะ เอามาช่วย เป็นเพื่อนคุยเนาะก็จะบอกว่าอย่าลืมกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะ
กับโคเลโคเลครับ สูตรนี้ใส่น้ำปลาอย่างเดียวพะนะ
กินอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย
แม่ว่า
มีคุณค่าทางโภชนาการครบห้าหมู่
แซ่บคือเก่าล่ะพะนะ
แล้วก็มีสัดส่วนก็คือ
เทใส่ใบตองล่ะครับ
สิ่งที่มันส่งผลเสียต่อสุขภาพก็ไม่ควรจะกินให้มากจนเกินไป
เดี๋ยวสมฝีมือเบิ่งเด้อจะเป็นรสชาติจังไดอะ
เดี๋ยวสุขภาพกายมันจะแย่นะคะ
แซ่บแน่นอน
ความเสี่ยงส่งผลโยงใยที่ทำให้เรา
นี่ก็ทอดใส่กรอกครับ
มีความสุขสุขภาพดีในระยะยาวนั่นเองเลย
อันนี้ก็ต้มหน่อไม้ครับ
เอาเครื่องดื่มทำที่ไทยดีของเราไปดื่มพร้อมกันมีเรื่อง
นี่เอาขางไฟแล้วครับ
แล้วแบบนี้อายุจะยืนได้ยังไงนะคะ
เดี๋ยวก็สุก
เพราะฉะนั้นแล้วต้องดูแลตัวเอง คือต้องใส่ใจดูแลตัวเอง ถามตัวเองทุกวัน
ฝีมือแม่ครับมื้อนี้
ก่อนนอนถามตัวเองว่า